บังบอลวันนี้ขอเสนอ กฎฟุตบอลสมัยใหม่นั้นมันน่าเบื่อ สนับสนุนโดย วันยูฟ่าเบ็ต อัปเดตครั้งยิ่งใหญ่สะเทือนวงการ แอทยูตองหนึ่ง เนย์มาร์ปีกชาวบราซิลยอมรับว่ากฎฟุตบอลสมัยใหม่นั้นมันน่าเบื่อ เพราะแม้แต่ทำท่าฉลองประตูก็มีสิทธิ์โดนใบเหลืองได้ ท่าดีใจฉลองประตูกับฟุตบอลเป็นของคู่กันชนิดที่แยกจากกันแทบไม่ได้ แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งเสรีภาพในการแสดงออกกับประตูที่นักเตะยิงได้ถูกจำกัดขึ้นมาล่ะโดยแข้งรายล่าสุดที่โดนผลกระทบจากท่าดีใจฉลองประตูก็คือแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์ของ เปแอสเช อย่างเนย์มาร์ซึ่งเจ้าตัวได้ทำท่าผายมือระดับศีรษะแล้วแลบลิ้นไปทางกองเชียร์ฝั่งคู่แข่งได้รับใบเหลืองในนาทีที่ แปดสิบแปด จากท่าดีใจดังกล่าวทำเอาเจ้าตัวงงจนติดสตันไปหลายวิเลยทีเดียวสำหรับท่าดีใจของเนย์มาร์ถูกสื่อหลายสำนักตีความหมายต่างกันไปเช่นสื่อถึงลูกชายของเขาหรือโต้ตอบพวกคนที่ชอบวิจารณ์เขาแต่ทว่าทางผู้ตัดสินเกมนั้นอย่างแดเนียล ซีเบิร์ตวัย สามสิบแปด ปีจากเยอรมันกลับมองต่างออกไปโดยเขามองว่าปีกทีมชาติบราซิลมีเจตนาแฝงในการเยาะเย้ยคู่แข่งจึงต้องแจกใบเหลืองเป็นการคาดโทษไปทำให้เนย์มาร์ถึงกับฉุนจนมาระบายในสัมภาษณ์หลังเกมว่าผมเพิ่งได้พบกับผู้ตัดสินและพูดคุยกับเขาเขาขอโทษผมแต่ทำไงได้เพราะผมได้รับใบเหลืองไปแล้วนี่เป็นการไม่ให้เกียรติผู้เล่นโดยสิ้นเชิงผู้ตัดสินต้องอยู่ในสนามเพื่อปกป้องนักเตะทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมวันนี้ช่างน่าเศร้าฟุตบอลสมัยใหม่เริ่มน่าเบื่อและเราไม่สามารถเฉลิมฉลองได้อิสระเสรีนี่คือการขาดความเคารพไม่ใช่แค่สำหรับผมแต่สำหรับฟุตบอลด้วยแต่ดูเหมือนว่าเนย์มาร์จะยังไม่เคลียร์กับใบเหลืองเจ้าปัญหาเขาได้ไประบายอารมณ์ต่อในทวิตส่วนตัวว่านี่เป็นการขาดความเคารพต่อนักกีฬาโดยสิ้นเชิงเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นได้ผมโดนใบเหลืองทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยหรือเป็นเพราะว่าผมทำเรื่องอันตรายนี่หรือที่เรียกว่าการตัดสินแม้จะบอกว่าเขาคิดผิดเขาก็ยังจะทำผมไม่อยากจะพูดเลยว่าเขาทำงานผิดพลาดอย่างไรก็ดีทางผู้ตัดสินแดเนียลซีเบิร์ตไม่ได้ให้เหตุผลที่แจกใบเหลืองให้เนย์มาร์ในจังหวะดังกล่าวทำให้ยังคงเป็นใบเหลืองปริศนาต่อไปทั้งนี้ในกฎข้อที่ สิบสอง ของกฎการตัดสินของคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลระหว่างประเทศกำหนดว่าผู้เล่นต้องได้รับใบเหลืองในระหว่างการเฉลิมฉลองหากพวกเขาถอดเสื้อออกปีนข้ามรั้วเข้าไปในฝูงชนสวมหน้ากากหรือแสดงท่าทางยั่วยวนหรือยั่วยุและถึงแม้ว่าการกระทำของเนย์มาร์จะไม่เป็นอันตรายรวมถึงไม่ใช่ความพยายามที่จะยั่วยุคู่แข่งแต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับการตีความในลักษณะนี้ของผู้ตัดสินแต่ละคน ต่อด้วยมาธิอัสพี่ชายของปอป็อกบากับพวกอีกสี่คนถูกจำคุกระหว่างรอพิพากษาในคดีแบล็กเมย์น้องชายจากคดีสุดยุ่งเหยิงเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาในเหตุที่มาธิอัสป็อกบาพี่ชายแท้ๆของปอป็อกบาโพสต์คลิปวิดีโอลงโซเชียลมีเดียขู่กรรโชกว่าจะแฉเรื่องความลับดำมืดของปอป็อกบาน้องชายของตัวเองแบบที่ว่าสามารถทำให้เพื่อนฝูงคนรอบข้างและแฟนบอลของเขาต้องรู้สึกผิดหวังนั่นทำให้ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสนิ่งนอนใจไม่ได้จึงเข้าแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเหลือโดยระบุว่าเขากำลังถูกพี่ชายและกลุ่มเพื่อนๆของพี่ชายพยายามเรียกเงินค่าปิดปากจำนวน สิบสาม ล้านยูโรหรือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทเพื่อแลกกับการไม่เอาความลับของเขาไปแฉออกสื่อและจะคอยคุ้มครองดูแลความปลอดภัยให้อย่างไรก็ตามเมื่อกลายเป็นเรื่องใหญ่โตก็ทำให้พี่ชายป็อกบากับกลุ่มเพื่อนถูกตำรวจควบคุมตัวสอบสวนแต่จากการรายงานล่าสุดของสื่ออังกฤษเมโทรได้เผยตัวของมาธิอัสป็อกบากับพวกอีกสี่คนที่ถูกคุมตัวมาสอบสวนนั้นได้รับโทษจำคุกชั่วคราวในข้อหาขู่กรรโชกด้วยกลุ่มบุคคลที่จัดตั้งขึ้นและมีส่วนร่วมในสมาคมอาชญากรเพื่อเตรียมทำการอาชญากรรมทั้งนี้พวกเขาจะถูกคุมขังในขณะรอคำตัดสินจากผู้พิพากษาเกี่ยวกับการให้ประกันตัวโดยผู้ต้องสงสัยอีกสี่คนที่ถูกฟ้องและถูกควบคุมตัวก่อนพิจารณาคดีร่วมกับมาธิอัสป็อกบามีอายุระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบหก ปีและเป็นญาติของพี่น้องปอป็อกบาด้วยอย่างไรก็ตามยาซีนบูซูทนายความของมาติอัสป็อกบากล่าวกับสำนักข่าว บี เอฟ เอ็ม ที วี ในคืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาพร้อมยืนยันว่าลูกความของเขาไม่ได้กระทำความผิดทางอาญาเช่นเดียวกับโรแมงบูเลพยานฝ่ายจำเลยก็กล่าวว่าเสียใจกับการตัดสินครั้งนี้สำหรับวันพิพากษาคดียังไม่ได้กำหนดที่แน่นอนและรูปคดีทั้งหมดยังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนซึ่งทางฝั่งของปอป็อกบาได้ระบุว่าเขาถูกพี่ชายและกลุ่มเพื่อนข่มขู่อยู่หลายครั้งทั้งตอนอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสซึ่งต่อมาเขาก็ได้การจ่ายเงินให้พรรคพวกของพี่ชายตัวเองไป หนึ่งแสน ยูโรหรือประมาณ สามจุดหก ล้านบาทในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพื่อประนีประนอมแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะแจ้งความเมื่อรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามมากเกินไปเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ข่าวในวันนี้หากดูและชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องบังบอลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บังบอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ